ไร่ข้าวเนาะ สำหรับทำขนมปังนะจ๊ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งจ้ะ ฝนตกใส่ดูต้นเขา ราบเลย นู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นข้าวเนาะ แต่คนละอย่างเนาะจ้ะเนาะ ก็จะมีหลายอย่างจ้ะ ข้าวสำหรับทำขนมปังนะจ๊ะ บรรยากาศ ก็เหมือนบ้านเราเนาะ ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ชาวไร่ชาวสวนเหมือนกัน เขาก็จะทำ เมืองฝรั่งก็ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง ปลูกมันฝรั่ง ปลูกข้าวสำหรับทำขนมปังเนาะ นี่ อันนี้ก็จะคนละอย่างเลย คนละอย่างกับอันเมื่อกี้นี่เนาะ นี่จ้ะ อันนี้ก็ยังไม่สุกจ้ะ อันไหนที่สุกแล้วเนาะ เขาก็จะเหลืองๆแบบนั้นเนาะ เห็นไหม มาหาเก็บของให้กระต่ายก็ถือโอกาสถ่ายด้วยเลยเนาะ เครื่องสูบ เครื่องปั๊มน้ำสูบน้ำ เขาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหมเนี่ย ฝนไม่ตกเขาก็จะใช้สูบรดน้ำเอาเนาะ เห็นไหม ก็จะมีทุกที่เลยจ้ะแบบนี้ มีทุกสวนเนาะ ปลูกเยอะจ้ะ เขาก็ทำเยอะ ไม่ใช่แค่นี้เนาะ ก็จะมีพวกผักขม พวกผักชี ผักชีลาวอะจ้ะ แล้วก็แครอทเนาะ ก็จะปลูกสลับสับเปลี่ยนกันไปละจ้ะ อันนี้เริ่มสุกเนาะ เริ่มเหลืองจ้ะ ก็จะมีที่เขาใช้ทำน้ำมันด้วยเนาะจ้ะเนาะ เห็นไหม พอลมมาเขาก็จะล้มเหมือนข้าวบ้านเราเลยนี่ ล้มไปตามลมเนาะที่พัดเลย เห็นไหม โอ้ยดูทาง ไม่เป็นตาเดินเลยจ้ะดู <laughs> ที่มันเสียไม่ใช่อะไรหรอกรถไถอะรถไถของชาวไร่ชาวสวนเนาะ เขามาวิ่งแล้วก็ทางถนนเสียเนาะ โอ้อันนี้ เขาทำ ถอนหญ้าเนาะออกจาก แครอทเนาะ อันนี้จะเป็นแครอทจ้ะ ดูเขา ถอนหญ้ากันเนาะ
Bett wieder.
อือฮึ นี่อันนี้ กระต่ายก็ชอบกินนะจ๊ะ ดูแล้วก็ถอนหญ้าเห็นไหม ถอนก็หันไปหันมาติวๆ โอเคจ้ะทุกคน